สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 28 ธันวาคม ช่วงนี้ฟุตบอลลีกในยุโรปเริ่มทำการหยุดหนีหนาวกันแล้ว แต่ก็ยังมีกัลโช่เซเรียอาลงทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้ จึงคัดทีเด็ดมาให้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาเที่ยงคืน กายารี่พบอินเตอร์มิลาน โดยคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อ 1.25 ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอินเตอร์ชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนกายารี่ไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดของกายารี่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 เข้าวิน 3 เสมอ 2 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนฝั่งทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน 10 เกมหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่ที่เจ้าถิ่นชาวเกาะกายารี่ผลงานพวกเขาย่ำแย่มากเพราะแพ้มาแล้ว 3 เกมติดต่อกัน แถมเกมนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานที่ฟอร์มกำลังแรงไม่แพ้ใครมาแล้ว 11 เกมติดต่อกัน แถม 4 เกมหลังก็ชนะรวดอีกด้วยจึงไม่แปลกที่เลยราคาจะเปิดมาให้อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่อถึงลูกควบลูกครึ่ง และแอดมินก็แนะนำว่าอยู่ทางฝั่งต่อดีกว่าเพราะมองว่าอินเตอร์นั้นแข็งแกร่งมากและเกมรุกก็อันตรายเฉียบคม จากที่เห็นได้เลยคือเกมเยือนนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปถล่มลาซิโอถึง 6-0 จึงมองว่าเกมนี้อินเตอร์น่าจะบุกเดินเครื่องไล่บทขยี้เจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอหยุดเชียร์ทางฝั่งทัพงูใหญ่ดีกว่า ฟันธงอินเตอร์มิลานบุกชนะกายาลี่ 3-0 ส่วนอีกคู่เวลาตี 2:45 ลาซิโอพบกับอตาลันตาโดยคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ราคาเสมอ ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลาซิโอชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและอตาลันตาชนะ 2 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของลาซิโอชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวิน 7 เสมอ 0 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนฝั่งอตาลันตา 10 เกมหลังสุดชนะ 9 เสมอ 0 แพ้ 1 เข้าวิน 7 เสมอ 0 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง คู่นี้เจ้าถิ่นลาซิโอถือเป็นทีมที่ผลงานในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว และก็เพิ่งแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นโดยการโดนอินเตอร์บุกมาถล่ม 6-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอตาลันตาพวกเขาสถิตินอกบ้านค่อนข้างดีเยี่ยมเพราะชนะมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันเลยราคาเปิดมาให้เสมอยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่ค่อยน่าเสี่ยงลงทุนสักเท่าไหร่เพราะฟอร์มของทั้งคู่นั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเกมนี้เลยมองว่าน่าสู้กันอย่างสนุกสูสีแน่นอนแต่ถ้าให้เลือกแนะนำแอดมินขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่าเพราะพวกเขาเป็นทีมที่ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมและยืนอยู่ในอันดับหนึ่งของกัลโช่เซเรียอาในเวลานี้เชื่อว่าด้วยตำแหน่งจ่าฝูงแน่สร้างความคึกคักกับทางทีมเยือนได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนดีกว่าฟันธงอตาลันตาบุกชนะลาซิโอ 3-2 2 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ